สวยเชียว
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กันในเกม S เอ้ยขอโทษนะคะ FnF Music นะคะ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ เราขอไปเปลี่ยนรูปหน้าจอแป๊บหนึ่ง
ผมก็ขอให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อะไรที่มันไม่ดีไม่ดีก็ทิ้งไว้ในปี หกสี่ นะ เราไปปี หกห้าความเจริญรุ่งเรือง
ให้เพื่อนๆตัดสินใจเลือกไปก่อนนะคะว่าเอารูปไหนนะคะ
เหมือนกันหมดทุกคนครับอ่างั้นตอนนี้เราพร้อมแล้วนะ พร้อม ยิงอ่าต้องขอหน่อยนะ เพื่อให้ผู้ชมทางบ้านได้ร่วมสนุกแล้วก็มีความสุขกับเรา อ่านะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆตัดสินใจได้ยังคะ เอารูปนี้ใช่ไหมคะได้ค่ะ โอเคค่ะ เข้าไปในเกมกันเลยนะคะ
เวลาใหม่ด้วย เก้าโมงครึ่งทุกวันเสาร์นะครับกับเวิร์คพอยท์ช่อง ยี่สิบสาม วันนี้เราสามคน ลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
โอเคค่ะ เราเอาเพลงนี้ดีกว่าเนาะนี่ ที่เล่นไปถ่ายคลิปที่แล้ววันที่แล้วนะคะ two one
จำ
go
เปลี่ยนชื่อก่อนไหมหาชื่อเท่ๆหาบอล
แม็กราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แถมฟรีชุดตาโซ่เลื่อนไม้มูลค่าหกร้อยบาท
ก็บอกเหมือนเดิมนะคะ ว่าตัวนี้จะมีควันออกมา
และแถมไฟเบอร์ไฟเอ็มอีกห้าใบมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
นี่ค่ะ
บาท ยังไม่พอยังแถมไฟเบอร์ เจ เอ็ม อีกห้าใบ มูลค่า สองร้อย บาทด้วย รวมมูลค่าทั้งหมด สองพันสองร้อยห้า บาท ลดสุดๆ ช่วงนี้เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ยกหูโทรศัพท์แล้วโทรมาที่ ศูนย์ สอง แปด
ว่าสะอึกหรือว่าเหมือนกับ
ภาพของประชาชนให้เข้าถึงการใช้อินเทอร์เน็ต
อ่า ดูนะคะ ติ๊บ
หน้ากาบ้านมถั่วเหลืองส่วนผสมจมูกข้าว
เราอยากกดมั่วเนาะ เราใช้มือกดนะคะ ไปเร็วมาก ไม่ถนัดที
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้องใช้นิ้วกดนะหรือมือกดนั่นเอง
สนับสนุนโดย โดลักซ์แฟรี่ คาเวียร์อินครีม สิบเดือนวันนี้พบกับการกลับมาเยือน เอ็ม ที เค อีกครั้งในรอบปี ของนางเอกสาวสุดหวาน
โอ้ยยาก
มิวนิษฐา ที่มาพร้อมบทบาทใหม่
โอ้ยยากมากเลย
เป็นคุณแม่ลูกอ่อน คือมิวอ่ะอยากจะบอกว่าครั้งที่แล้วที่มาถ่ายรายก ตอนนั้นก็คือมาแล้ว โอ้ย ไม่รู้จริง
ไม่รู้นะครับ
สรุปทุกคนก็คือช็อกกันหมด เพราะว่าทุกคนรู้พร้อมกันแบบพร้อมกันเลย
โอเคค่ะ
เธอท้องสี่เดือน
<coughs>
เธอมาทำงาน
ต่อมาพี่โน่มีรถกี่คันคะ
ไม่รู้ได้ยังไง
มีทั้งหมดสี่คันค่ะมีโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ฮอนด้าเอ็กคอร์ดแล้วก็บิ๊กไบค์แล้วก็เมกะไซค์อีกคันหนึ่งไม่มี
วันคลอดนี่ยังบอกว่า เลือดออกนี่ยังชิวๆอยู่
อะไรเนี่ย
คันเดียว
เบ่งสี่ทีออกเลย
<coughs> โอเคค่ะ เอาเพลงอะไรดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บางทีเราอาจจะปาดครีมทิ้งนะ
อุ้ยเพลงนี้เพลงนี้ไม่
อ่าใช่
เจ้าเนี้ยรับรองเลยนะว่าคุณอ่ะ
เคยเล่นเลย เราลองเล่นดูนะคะ
จะปาดครีมแล้วก็ทาให้หมด
ครีมอร่อยเป็นบ้าเลย
โอเ
คือ
อ่ะ
ค
ครีมเบาครับทาแล้วมันจะเบาๆมันละมุนนะฮะ
one gray
คือเป็นสูตรเฉพาะเทคนิคของพี่ชาย
ใช่
คือบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของแบรนด์นี้เลยว่าครีม
มาแล้วมาแล้ว มาปุ๊บคือลองเลย
มีอะไรหรือเปล่าครับพี่ฟิล์ม ใครๆก็อยากได้ทีเดียวนะครับที่เหมือนจ่ายครั้งเดียวยิ่งช่วงนี้นะการซื้ออะไรมันต้องคุ้มค่าไว้ก่อนแล้ววันนี้สายหนังก็ได้สายเหล็กก็สวยวันนี้คือเราไม่ติดนะอยู่ที่ใครจะเลือกแต่บางทีลำลองเราคว้าสายเหล็กก็ได้ไม่จำเป็นต้องออกงานหรือใส่สูทสุดท้ายอย่างเดียว
ค่ะ ใช่โอ้ อืมคือโบมองว่าจริงๆแล้วนาฬิกาเนี่ยนะคือการที่มีสองเรือน
โว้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 สุดยอด โว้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 มัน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 ไปเรื่อยๆนะคะ ตึ๊ด เล็บด้วย แรปนะคะ โอ้ยยาวเลย นี่นะคะ โฆษณาเฮ้ย เมื่อฉันดูซีรีส์
แพ้ติดกันสองรอบเลย
เอา
รอบนี้ต้องสู้สุด
อะไร แล้วก็จะมาเอาเพลงที่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพลงนี้มาแล้ว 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 โอ้หลายเพลงเลยค่ะ หลายเพลงเลย เมื่อกี้นะคะ เราอะแอบข้ามมา เรายังไม่ได้เอาเพลงนี้เลย ขอลองหน่อย ไม่เคยเล่นเพลงนี้มาก่อน แต่เกมนี้เคยเล่น เกมนี้เคยเล่นเนาะ แต่ว่าก็ลบไปนานแล้ว แต่ก็มาโหลดใหม่ ก็ลบ ก็มาโหลดตอนนี้ค่ะ เสียงหน่อย เสียงดังนิดนึงนะคะ
เงียบนะมีคนเสียง
โอ้ยยากมากเลย ตัวนี้มันเล็บ
มีคนเสียง
เอ้ย
แค่
ไปไม่ทันค่ะ
มาเหรอแรงเชียร์ไปสิ
เฮ้ย
เราไม่อบอุ่นหรอกนะ พอแล้ว
ตัวนี้มันเล็บดีเนาะ
แล้วก็กิน
ยากยากยาก
เงินสิไหม บ้าแล้วนักเทศฉันกล่าวมาเพื่อเขาไม่มีใครเชื่อแล้วเงียบทนเสียงหน่อย ทนเสียงหน่อยทอสฉันช็อตคิวบิกฉันช็อตคิวบิก
โอ้ไปไม่ทันไปไม่ทัน
เงียบไปสิ
กดมั่วๆกดมั่วๆค่ะ
นั่นเขาก็ได้ท่อนคิวบิก นักเทศ คิวบิก ทำไมต้องมีนักเทศ เราไม่ต้องการเขาหรอกไม่มีใครเข้าโบสถ์กันแล้ว
ปากหมา คิดว่าใคร
กลัวแล้วเขาได้ยิน อย่าหนีนะนั่นเขาก็ได้ยินซ่อนเสียงไว้ซ่อนไว้ฉันช็อตคิวบิกฉันช็อตคิวบิกฉันช็อตคิวบิก
ใครที่ชอบเล่นเกม พับ จี หรือ Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็มีแอปดีๆมาแนะนำช่วยลดปัญหาตามนั้นครับพวก
ไม่ต้อง ซ่อนเสียงของเธอหรอก
ใครจะไปชอบเกม Free Fire
แรกคือขั้น ตอนแรกนะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยให้เข้า
หนูไม่ชอบเล่นเกม Free Fire เลย
เปิดใจซะ
เพื่อนหนูคือชอบเล่นหลายคนมาก
อ่านใจผมได้แล้ว
ก็เลยเห็นเพื่อนเล่นแล้ว มัน มันแบบ
ซ่อนความอ่อนแอ
พูดไม่ถูกค่ะ ไม่ชอบ Free Fire เลย
ฉันรู้ความจริง
two
เด็กกำพร้าผู้อยู่ไม่เอา
one go
อ่อนแอ เหมือนกับผู้หญิง
แล้วผมนั้นไม่รู้สิ
ตัวนี้นะคะมันเชื่อมกับการร้องเพลงเหมือนกัน
ผมไม่เคยเห็นผู้หญิง เธอตายหมด ไม่รู้สิ
แล้วก็เชื่อมกับการข้างล่างมันด้วย
ไม่เคยเห็นนี่นะ
นี่ไงค่ะ
อ่อนแอ อ่อนแอ
เจ็บจังเลย
เฮ้ยเร็วมากเลยอ่ะ
อย่าส่งเสียงดัง
รีบๆครั้งก็เขาพูดเอง
ตัวนี้มันแรปนะคะ
อย่างน้อยครั้งนี้ปากฉันก็ไม่แตก นั่นไม่ช่วยเลย กลับจากล่าแล้ว เดวี่มาแล้วไอ้อ่อน ถ้าน้องใหญ่ มานี่
โอ้ย
ดิวิดจอมทึ่งกับหมาโง่นายก็ไม่เคยฆ่าอะไรได้สักอย่าง ระวังเสียงหน่อยนะงูไอ้ลูกหมาอวดดี
งู
เลย อย่าให้มันเห็นว่าเจ็บฉันได้ยินที่นายคิดนะไอ้โง่กระทืบมันสวยแล้วเทศมนตรีเทศมนตรีเทศมนตรี ซ่อนเสียงไว้ซ่อนเสียงไว้สกอตยู
มีอะไรกันเหรอ
สกอตยูสกอต
หนูยากมากเลยอ่ะ
ว่าไงพ่อสกอตยูสกอตยู
ใช้เสียงจิตได้ฉลาดมากเลย
เขาชอบฉันเขาคิดว่าฉันเก่ง
ไม่นานนายก็ได้ร่วมทีมลาดตระเวนสแพ็คเกอร์ ฉลาดมาก ลูกชายฉันควรได้เรียนรู้จากนายนะท็อด เดวิด
ครับพ่อ อัดมือต่อไปเถอะดิวิดรั่วอึไอ้เฮงซวย
ไปมั่วๆ
อยากขี่ม้ามั่งจังอยู่แต่ที่นี่ไม่มีที่ไหนให้ไป
ดูข้างบนตรงนี้นะคะ
หลงทางอยู่หรือไง มีงานต้องทำนะ
เหมือนเราจะนำ
เป็นแบบนี้ทุกทีเลย ผมออกไปเอาของตามที่คุณสั่งไง
อะไรเนี่ย <laughs> รถค่ะรถรถ มันไม่เกี่ยวเนาะ
เบียร์ เบียร์ทุกมื้อเลยฉันเกลียดเบียร์ มันทำให้อึเป็นสีแดง
เมื่อกี้เพลงนี้เราลองไปแล้วเพลงนี้ยังไม่ได้ลองเลย
อ่ะแม่ชี
เรามาลองกันนะคะ
ปากไม่ได้เติมเลย
ตอนนี้มันก็แลกเหมือนกัน
วันนี้เป็นไงมั่ง
ก็ดีครับเยี่ยมดี
เพราะกลัวว่ามันจะแพ้หรือเปล่านี่ดู
ใช้เสียงจิตได้ฉลาดมาก
มันตัวสั่นเลยค่ะ
ไม่นานนายก็ได้ร่วมทีมลาดตระเวนสแพ็คเกอร์
ที่
ลูกชายฉันควรได้เรียนรู้จากนายท็อดเก่งมากๆ
เทศมนตรีไม่ใช่เพื่อนของแกนะอย่างน้อยเขาก็คิดว่าผมเก่งและฉลาดงั้นเขาคงเลี้ยงแกได้ด้วยสินะนะใส่เสื้อซะแล้วก็รีบๆกิน
อืม
เดี๋ยว
โอ้ยเอาอีกแล้ว
หยุดเลยทั้งสองคนนั่นแหละ
เลิกยุ่งกับผมเลิกพูดสักทีเลิกยุ่งเถอะ
พอเลยทั้งคู่นั่นแหละ คุมเสียงกันหน่อย
พรุ่งนี้ฉันอยากให้แกไปทำไร่
โอเค
ว่าไง ได้ครับ
นะคะนะคะ
ของขวัญสุขสันต์วันเกิด
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
เราจะ
อยากได้มานานแล้ว
ไป
แมนแมน
ดู YouTube กัน
เหลือแค่เราแล้ว เราต้องปกป้องกันและกัน จะทำได้ก็ต้องกำราบทุกอย่างให้ได้ก่อน
กำราบเหรอ
ทำให้เขว แล้วควบคุม
เอาอันนี้เนาะ
โดย การฆ่าเหรอคะ
ถูกต้อง ที่นี่ผู้ชายต้องกล้า
โอ้โห กึบกึบกึบ
นายเก่งที่สุดแล้ว นายเป็นคนสุดท้าย ฉันคือวงกลมและวงกลมคือฉัน และก็นาย ฉันไม่ได้เกิดพร้อมเสียงจิตอย่างนาย
ไม่ได้ อะ
ฉันต้องฝึกควบคุมมันตั้งหลายปี
ไม่ได้นะคะ
นอนเถอะ
ได้ครับ
ฉันดูนายอยู่ทอน นายเป็นคนพิเศษ และต้องมีคนเก่งๆถึงจะรวมกลุ่มกันได้
โอปป้านะ ทาชิโอ โอ้ยกดผิด
นายต้องกำราบทุกอย่างให้ได้ก่อน
ไอ้เวรนั่นกัดไม่ปล่อยเลย
ฉันดูนายอยู่ทอน ในวงกลมต้องการคนเก่ง
อีว่าเกมเมอร์อุ้ยนี่ น่าดูมากเลยค่ะ ขอพิมพ์หน่อยเนาะชอบคนนี้มาก J A นี่ไง มาเลย ติดตามเนาะ
คุณโลโก้ผู้บุกเบิกยังมีชีวิตอยู่ไหม
เขาคือกิน ได้หมดเลยเนาะ
ถ้ายังอยู่ก็คงดีใจที่ได้เจอเรา
ชอบดูแบบเขากินมาม่า
เขารอคลื่นระลอกสองมานานแล้ว
ดูอันนี้หน่อยเนาะ ยังดูไม่จบเลย เดี๋ยวเริ่มใหม่เลยนะคะ
อย่าสติแตกอย่าสติแตกอย่าสติแตก
เราต้องตายด้วย
เมื่อกี้บินผ่านอะไร
ต้องตายด้วย ต้องตายด้วย
คุณว่าไงนะ
เปล่าดิไม่ได้ยินเหรอน่ากลัวจังเลย
ยิงออกไป
ยิง ยิง
กัปตัน
ยิงพระเจ้าเราตายแน่
เกิดอะไรขึ้น
กัปตันไม่
อะไรเนี่ย
รักแม่นะ
ดูไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดช่อง VIDA GAMER เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่อยเจอกันใหม่นะคะ